สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารนะคะ ผัดพริกหมูสามชั้นนะคะ เพื่อสุขภาพเราไม่ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เราจะใส่ซอสเห็ดนะคะ ซอสเห็ดหอมนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงของเรานะ เพื่อสุขภาพหรือผู้ป่วยได้ทานได้นะคะ จะไม่มีเค็มไม่มีอะไรมากพอดีพอดีนะคะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันที่เรา เอาถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองเลยนะคะ สำหรับผู้ป่วยหรือผู้ไม่เพื่อผู้ป่วยและคนที่รักษาสุขภาพนะคะ ทานได้นะคะ นี่เราเปิดแก๊สเลยนะคะ อุปกรณ์นี่นะคะ หมูนะคะ ผักแล้วก็เอามาในตู้เย็นจะสีซีดๆหน่อยนะคะพริกหยวก อันนี้พริกที่เราตำเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องใส่พริกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจียว รวนหมูก่อนแล้วค่อยใส่พริกที่หลังนะคะ นี่นะคะ ขอใช้มือนะคะ ไม่ถนัดเลยจ้า เราจะเอาหมูใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพริกเราจะลงที่หลังนะคะ รวนให้หอมๆก่อนนะคะ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้นะคะ เราจะกะประมาณเอานะคะ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอเอาขึ้นนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ให้เขาสุกเลยค่ะ ให้สุกหน่อยนะคะ ให้เหลืองๆเลยจ้ะ ให้เหลืองๆหน่อยนึงนะคะ นะคะ อุปกรณ์เราก็มีนี่นะคะที่เห็นนะคะ เราไม่มีอะไรมากนะคะเราไม่ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสแล้วก็มีซอสเห็ดหอมนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรินนะคะน้ำมันส่วนที่เยอะออกไปนะคะเพื่อที่ไม่ให้มีน้ำมันมาก นี่นะคะ เราก็จะรวนนะคะจะใส่เอาแก้วนี้นี่ค่ะเราจะตักน้ำมันนี่ออกไปอีกนะคะ ตักไปนะคะแล้วเอาพอประมาณเลยจ้าอย่าลืมไฟนิดนึงไฟมันจะแรงไปนะ ถ้าไฟแรงนะคะเราก็ใส่พริกได้เลยนะจ๊ะ ใส่พริกไปเลยนะคะ ใส่พริก เดี๋ยวจะเสร็จแล้วค่ะ มีถ้าน้ำมันเยอะเราก็ต้องมีน้ำมันออกนะคะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงที่หลังนะ นี่นะคะผัดให้หอมๆนะคะ ใส่ถั่วไปนะคะถั่วสีนะคะกับพริกหยวกค่ะ กลิ่นก็จะหอมแล้วนะ เพื่อสุขภาพเลยนะคะ ใส่น้ำไปหน่อยจ้ะ นี่นะคะใส่เครื่องปรุงเรานะคะ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งค่ะถั่วเหลืองนะคะเราใช้ถั่วเหลืองนะเราไม่ใช้น้ำปลานะคะ เราก็ใส่นะคะ ซอสเห็ดหอมลงไปค่ะ ซอสเห็ดหอมนะคะไม่มีเครื่อง อะไรที่เจือปนนะคะประมาณ กะพอดีแล้วแต่นะคะจะช้อนหนึ่งก็ได้นะ น้ำตาลแค่นี้นะคะไม่ต้องเยอะ แค่นี้ ผัดลงไปเลยจ้ะ เห็นไหมคะ จะน่าทานน่าทานนะ เดี๋ยวเราเหยาะน้ำไปอีกนิดนึงนะคะน้ำ นี่ค่ะนิดเดียวเท่านั้นจ้า ใส่สารพัดผักก็ได้นะ สารพัดผัก ใส่ผักนี่นะคะรวมหลายผักเลยนะคะใส่ไป เพื่อสุขภาพ ของเราเอง ทำกินเอง ขออภัยนะคะ เพราะมันฉุนนะจ้า ลองชิมดูหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไม่มีอะไรเจือปนเลยจ้าผงชูรสก็ไม่มี มีแค่สองสิ่งนี้ก็ทำอร่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะจะเพลินคออีกนิดหนึ่ง นี่นะคะ ไม่ค่อยได้ทำนานนะแต่เอาให้แห้งเลยจ้ะ เอาแห้งๆนะคะคั่วแห้งๆเลยค่ะ หอมไหมเนี่ยค่ะหอมหอม แหม ปิดแก๊สแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวฉุนมาก ทั้งหมดเนี่ยนะคะลืมเปิดนะคะ ไม่ตะบะเลยจ้าไม่เสร็จเลยนะคะ ตักขึ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้น ได้หนึ่งจานใหญ่ๆ ผัดหมูสามชั้นพริกหยวกถั่ว เพื่อสุขภาพเราค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เคี่ยวเอามันน้ำมันเขาออกนะ น้ำมันเขาออกนะคะ แห้งแล้วเสร็จแล้วนะคะนี่เรียบร้อยมา น่าทานน่าทานนะคะ ก็จะมีนะคะ พริกหยวกนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ไปรวนให้เอาน้ำมันออก แล้วก็พริกเอากระเทียมกับพริกมาบุกตำนะคะ แล้วก็มีใบโหระพาหรืออะไรก็ได้ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้มีรสกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ เราก็จะได้อาหารที่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ โดยที่เรานะคะทำเองนะคะ ไม่ต้องคนป่วยก็กินได้นะคะ ไม่มีอะไรเจือปนนะคะ คนป่วยคนไข้ คนรักษาสุขภาพก็กินดีนะคะ นี่แหละค่ะ ผัดหมูสามชั้นนะคะ กับพริกหยวกถั่วนะคะเสร็จ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บไปเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าส้มด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ